วันนี้นะคะ เราก็มาเก็บฝรั่งเนาะ ก็เพื่อนก็บอกว่า โอ้ยฝรั่งที่นี่นะคะ อร่อยมาก เป็นฝรั่งพันธุ์อะไรอะ ตี้หวงนะคะ ฝรั่งพันธุ์นี้ถือว่าเป็นฝรั่งพันธุ์ที่อร่อยที่สุดของประเทศไต้หวัน โอเค เราก็มาเลาะไปทั่วเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวดาให้ดูฝั่งนี้นะคะ อันนี้โรงเก็บอุปกรณ์นะคะ อันนี้ก็คือมะละกอ คือเขาปลูกมะละกอเยอะมากนะคะ เพราะว่าเขาขายส้มตำเนาะ เธอว่าฉันเก่งขนาดนั้นเลยเหรอ
你这波没有来啊？
เหรออี老板你好。 <laughs> 我是他的朋友。今天我来拍你们的菜芭乐。 <laughs>
嗯哼，
เขาเรียกพันธุ์อะไรนะเนี่ย อีกรอบสิ
帝王，
ฮะ
帝王，
ตี้หวัง
嗯，
ผั
帝王芭乐最好吃的。
ฝรั่งที่นี่นะคะ เขาจะเป็นลูก ลูกนึงนี่ประมาณหนักเท่าไหร่นะ
ประมาณเก็บโลเก็บครึ่งโลครึ่งโล
ครึ่งโลประมาณครึ่งโลประมาณนะคะ ต่ำๆต้องมี400 500 กรัมเนาะ
那阿丽的饭菜放哪里？
没事，那我带好不好？晚上。
嗯，好啊。
啊，
阿丽的。
两个。
หญิงเหล็กของเรานะคะ หลังจากที่นาง เก็บฝรั่งแล้วนางก็มาเก็บมะละกอต่อค่ะ เหมือนเมื่อกี้เลยอ่ะ เหมือนมันชื่ออะไรนะเมื่อกี้อ่ะชองชองอ่ะ <laughs> ไปชองชองก็โดด ถามจริงเหอะ ตั้งแต่บิดมะละกอมาเคยโดนมันดีดเข้าตาไหม
เคย
ฮะ โอ้ <laughs> เหมือนไอ้ชองชองเลย
เมื่อก่อนเคยขึ้นแล้วนะ เคยขึ้นมาเริ่มต้นมะละกอนะ มันหักอะ
แล้วทำไมไม่เอาไอ้บันไดมาปีนเอาอ่ะ
ขี้เกียจ
ไหนไอ้คำว่าขี้เกียจคำเดียว
คิดว่าสูงไงคิดว่าสูง
อ๋อ160อะไรประมาณนี้ใช่ป่ะ160
เอาละค่ะ